นะคะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่ เข้าถึงยากสักเท่าไหร่นะ คราวนี้มาดูพลังงานฝั่งเขาบ้าง ของคุณไปแล้วเนาะ มาดูของเขาเข้าถึงยากไหม เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกอายุน้อยกว่าคุณ Knight of Cup นะคะ Three of Wands สามไม้นะคะ คุณอาจจะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะทำธุรกิจส่วนตัว คนคนนี้เป็น คนที่ มีแต่คนมารุมล้อมตัวเขา มีแต่คนมาชอบมา ให้ความรักความเอ็นดูนะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูเขาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความฝันมากนะคะ แล้วก็อยากจะทำความฝันให้เป็นจริงทุกอย่างเลย โปรเจกต์เต็มหัวนะ คนคนนี้นะคะ มาดูว่าแล้วเขา เป็นคนที่เขาเป็นคนบ้างานด้วยนะ10ไม้นะคะ ของานของเงินก่อนนะคะ คนคนนี้เนาะ ทั้งคู่นะคะไม่มีใครที่แบบ เป็นคนที่ เข้าถึงยากนะ จริงๆคนนี้เขาเป็นคนเปิดเผยนะคะ Seven of Swords แต่ว่าเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ Seven of เขาจะไม่ใช่คนที่เจ้าเล่ห์นะ แต่เขาจะมี เรื่องไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขาจะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว เขาจะไม่ออกสื่อนะคะคำว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว อย่างสมมติเรื่องแฟนนะ เขาก็จะเก็บไว้คือแฟนก็คือแฟนก็คือเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะว่าเป็นแฟนกัน จนกว่าเขาจะได้แต่งงาน จนกว่าได้จดทะเบียน ถ้าเป็นแค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ออกสื่อ อาจจะรู้กันแค่เขากับแฟนเขาเท่านั้นเองนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่คือไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวเขานะคะ ถ้าสรุปแล้วก็คือดูแล้วนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าถึงยากในบางเรื่องนะคะ แต่เขาไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเขาจะโอเพนอยู่นะคะพอสมควร ส่วนตัวคุณ น่าจะเป็นคนที่เข้าถึงยากมากกว่า คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ หรือว่าชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เพราะว่า อะไรรู้ป่ะพลังงานของคุณในอดีตมันเป็น10ดาบ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างมีบาดแผล มีความทรงจำอะไรที่แย่ๆมาก่อนนะคะ เป็นพลังงานเนกาทีฟ ลบๆเกี่ยวกับความรัก เพราะฉะนั้นคุณจะเปิดใจยากนะคะ ค่อนข้างจะ เข้าถึงความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณได้ยากกว่าคนที่เป็น พลังงานธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำเขาจะเป็นคน ถ้าเป็นเรื่อง friendly เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องการทำงานเขาจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะเขาจะเปิด open สาธารณะอยู่แล้วนะคะถ้าเรื่องงานเต็มที่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ก็เลยมีคนรักคนชอบเขาเยอะ แล้วก็อยากจะเข้ามาพูดมาคุย อยากจะเป็นเพื่อนกับเขามากมาย คุณดูภายนอกอาจจะดูว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเขาไม่เลยนะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดมีแฟน เขาจะรักแฟนมากก็รักเดียวใจเดียวนะคะ ตราบใดที่เขาไม่แน่ใจต่างหากนะคะ ถ้าเกิดคุณคนนั้นที่มาดีลกับเขาแล้วสร้างความไม่แน่ใจ สร้างความไม่ชัดเจนกับเขานั่นแหละ เขาถึงจะแสดง จุดยืนของเขาออกมาว่าโอเคงั้นคุณก็ในเมื่อคุณไม่ให้ความสำคัญกับเรา เราก็ไม่ให้ความสำคัญกับคุณเช่นกัน เขาจะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กองที่1นะคะอ่ะต่อไปเราเห็นไหม มีการปิดใจด้วยอ่ะเห็นไหม มีใต้สำรับโอเค เราไปมูฟกันที่กองที่2นะสำหรับคุณดูชื่อว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคนที่คุณถามถึงเนี่ย ใครกันแน่ที่เข้าถึงยากนะ กองที่2กองนี้นะคะ ใครกันแน่ที่เข้าถึงยาก Pick a card เล่นสนุกสนุกนะคะ ฟังเป็นความบันเทิง ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียส ไม่อยากเก็บไปคิดว่าเป็นดวงของคุณ นะคะ อันไหนดีเอาไป อันไหนไม่ดีทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ขึ้นมาใบแรกก็ The Moon นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะ อันนี้ดูพลังงานของคุณก่อนนะ5ใบ แล้วเดี๋ยวเราพลังงานของเขาทีหลังนะคะ5ใบ ใครเข้าถึงยาก